สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เอาก่อนสิเมือก่อนสิเมือพี่น้องก่อนสิเข้าบ้านสิพาพี่น้องเลาะทุ่งลงไปเก็บบักม่วงซะก่อนนะครับ พี่น้อง บักม่วงน้อยมันหล่นแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเก็บมะม่วงนะครับ บักม่วงน้อยไปยัดโบก ยัดข้าวกินมื้อแลงนะครับ พี่น้อง ตามมาเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศ เย็นๆที่ทุ่งนาตะเว็นตกดินแล้วก็พร้อมกับเก็บบักม่วงน้อยพร้อมนะครับ พี่น้อง ลงทุ่งลงท่าบรรยากาศแลงๆชวนให้พี่น้องคิดฮอดบ้านเรานะครับ บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง ต้นหญ้าคาพี่น้อง อันนี้ถูกเผาแล้วบรรยากาศตะเว็นสิตกดินแล้วแสงฮ่อมๆนะครับ ย่างเลาะกันไถนาก่อนสิพาพี่น้องลงไปเก็บมะม่วงนะครับ สีสันเดิมๆแต่ว่าเพิ่มเติมด้วยความเขียวขึ้นมา เพราะว่าฝนตกมาแล้ว ใบหญ้าก็ป่งมา คือกลอนลำ ฝนตกจากจากจนใบหญ้าก็ป่งมา พวกชาวนาก็ตกกล้า อิหยังแหน่ล่ะ <laughs> เตรียมตกกล้าแล้วพี่น้อง ดำนานะครับ ย่างไปพี่น้องเดี๋ยวไปเอาอั่น สิพาไปเอากะต่าเอาถุงซะก่อนลงไปใส่บักม่วงน้อยนะครับ กองฟืนพี่น้อง ฟืนต้นไม้นะครับ อั่น ดันที่นาดันหนอง อันนี้ถมหนองสาลงแล้ว ถมสระน้ำ ต้นไม้ก็เลยได้ตัดออก ตัดออกแล้วถ้าไว้ถ้าเผาถ่านพี่น้องบัดนี้เผาถ่านไว้ถ้าใช้ยามดังฟืนนะครับ ไว้นึ่งข้าว นึ่งข้าวอยู่บ้านโบ้ยังใช้เป็นเตาถ่านอยู่เดะพี่น้อง เตาถ่านแบบว่านึ่ง นึ่งถ่านเอาแหมครับ ดังไฟ ก่อไฟแบบเตา เตาดินปั้นนะครับ อันนี้ก็สิได้เผาถ่านโดยการเอาขี้แกลบมาเผาเอาบ่ได้ใช้เตาพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดยากนะครับซุมื้อนี้ นี่พี่น้องคอนไว้ พี่น้องได้ถุงห้อยศอกแล้วนะครับ ถุงหิ้วห้อยศอกแล้วลงไปเก็บบักม่วงก่อนบัดนี้ พาพี่น้องลงไปเก็บบักม่วงนะครับ บักม่วงน้อย อันนี้ต้นบักไฟพี่น้อง ต้นบักไฟกับต้นบักตอง บักตองกำลังอั่นเป็นหมากแล้วบักตองส้ม บักตองก็คือกระท้อน กระท้อนส้มพี่น้อง หน่วยน้อยน้อยเดี๋ยวพู้นล่ะลงนาดำนามันจั่งสิสุกนะครับ อีกจักเกือบเดือนพู้นล่ะ ครึ่งเดือนพู้นล่ะนะครับจั่งสิสุก สำหรับบักตองพี่น้อง ต้นบักตองนะครับ บัดนี้เราลงไปเก็บบักม่วง อยู่กลางทุ่งก่อน ย่างลงนำกันไถนาพี่น้อง เขียดจะนาเราออดแอด ฟังเสียงเขียดจะนาโลดพี่น้องร้องแอ๊บแอ๊บยามมื้อแลงนะครับ ไทบ้านไล่งัวเข้าบ้านเบิดแล้วเพราะว่าเลี้ยงบ่ได้พี่น้องเพราะว่าไถนาเบิดแล้ว งัวมาเลี้ยงบ่ได้ ฝนตกดีพี่น้อง น้ำเต็มหมดแล้ว เต็มคันไถนาเบิดแล้ว แต่ว่าเทิงๆนี่ดำเอาพี่น้องบ่ได้หว่านนะครับ เพราะว่าตกกล้าแล้ว นี่ ไร่นี่ตกกล้าแล้ว อีกเดือนหนึ่งนะครับ นับไปอีก นับไปอีกเดือนหนึ่งพู้นล่ะ ปลายพฤศจิ อั่น ปลายพฤศจิกะ พฤษภา ปลายเดือนพฤษภาจั่งสิได้ดำนะครับพี่น้อง ล่าสุดหุ่นตัวนี้ตั้งแต่ที่มื้อเราตื่นมื้อนั้น <laughs> มายืนเฝ้าคันนั้นตะกร้าให้แล้วนะครับ ได้คนเฝ้าตะกร้าแล้ว พวกนกพวกหยังสิบ่มาจิกกินเม็ดข้าว ได้หุ่นมาได้คนเฝ้าแล้วพี่น้อง <laughs> จ้างมื้อเท่าใดนี่มาเฝ้านี่ เพิ่นนี่ ใส่สโลงพร้อม ใส่เสื้อกั๊กพร้อมพี่น้อง มายืนเฝ้าไร่ตะกร้าให้นะครับ พู้น อันนี้ไร่นี่น้ำเต็มแล้ว อันนี้ผักแว่น ผักแว่น ผักแว่น กินกับป่นกินกับแจ่วได้พี่น้อง อันนี้ไร่นี่ตกกล้าเรียบร้อยนะครับ ตกกล้าไร่ทั้ง ตกกล้าทั้งใต้พี้นะครับ นี่ ถ้าเรามอบนี่นี่นี่พี่น้อง อันที่ว่าโบ้ว่าในในคลิปไลฟ์สดว่าแนวมอบ แนวมอบตะกร้านี่นะครับ ไม้ ไม้ตัวนี้ล่ะผูกใส่ ผูกใส่กับคาดนี่พี่น้อง เวลาเราไถไปดึงไปนำหลังคาด มันก็สิเรียบไปเลยนี่ล่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นไม้มอบ มอบตะกร้านะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับ นี่หม้องนี้ตกกล้าแล้ว ตกกล้าแล้วนี่ เดี๋ยวอีกจัก อีก อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิกลายเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง อาทิตย์กว่าๆก็สิเป็นสีเขียวก็สิคล้ายๆสนามฟุตบอลนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกับสนามหญ้าเทียม ก็สิเขียวขึ้นมาจักหน่อยก็ฮอดยามหลกกล้าดำนาแล้วพี่น้อง เทิงๆก็ดำเบิด ทางใต้นี่หว่านเอาไร่พู้นพี่น้อง ไร่พู้นเขียวๆพู้นไกลๆพู้นสุดท้ายหว่านนะครับ เพราะว่าดินมันหล่ม ไร่ที่เอารถถมมันหล่ม ลงบ่ได้ได้หว่านเอา บักม่วงจักหล่นบ่หล่นพี่น้อง ฮอดต้นมันแล้ว ฮอดต้นบักม่วงน้อยแล้วพี่น้อง ปีใดดกก็ดก ปีใดบ่ดกก็บ่มีหมาก มาสำรวจเบิ่งก่อนว่าสิมีหมากบ่ มีไหมเอ่ย นี่ไง จ๊ะเอ๋ พ้อแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง บักม่วงน้อย โอ๊ย เน่าซ้ำ บ่เน่าตัวนี้มันเป็นยางมันซื่อซื่อ มันเป็นกระดานพี่น้อง อันนี้หมาก หอมคือหยังนี่เดะ มันเน่าหน่วยนี่ หาเอาหน่วยบ่เน่าก่อน โอ๊ย หล่นลงในขี้ตมเบิดแล้วพี่น้อง สิได้กินบ่นี่ อันเพราะว่าแพ้ในขี้ตมพู้น นี่หน่วยนี้บักงามเลยพี่น้องนี่ ได้แล้วหน่วยหนึ่งสุกแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆ ดมเบิ่งเอา <laughs> สุกแล้ว อันนี้จกขี้ตมเบิดแล้วพี่น้อง หาหน่วยบ่ตกขี้ตมก่อน นี่ ได้หลายหน่วยอยู่เพราะว่าหว่างเว็นน่ะเพิ่นก็เก็บไปแล้ว นี่สุกแล้วนะครับนี่ หลายหน่วยอยู่พี่น้องนี่เด้ มาเด้อผู้ใดอยากได้บักม่วงยัดโบกพี่น้องทั้งเมืองนอกพี่น้องทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัด นี่ตกในน้ำก็มีพี่น้องเหลืองไอ้ห้วยงามคือหยังนี่ นี่ มีตัวน้อยงามๆพี่น้องแตกพร้อมอุ้ยหน่วยนี่แตก แตกแล้วมันสิเน่ากินบ่ได้พี่น้องมันสิส้ม นี่ อันนี้ยางมันถือพี่น้องมันเป็นสีดำมันซื่อเปลือกมันกินได้คือเก่า ได้หลายหน่วยอยู่นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง มันหลีอยู่ในน้ำ หอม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 หน่วยหนึ่ง นี่พี่น้อง ว่ามันมาหาเก็บอีหยังอะโลดโอ้ยห้อย ฮอดคนกิน <laughs> มันน่ะมานั่งกินคาต้นคักแน่แท้ นี่พี่น้องโอ้ยนี่บ่ทันได้สุกหน่วยนี่ มันอยู่ในน้ำพี่น้องมันตกลงในน้ำนะครับมันแตก ตกใส่ขอนไม้แตกซ้ำนี่ ฟูของรองแรง นี่ หน่วยนี้ มีอีกบ่ในน้ำ พี่น้องได้หลายอยู่เด้อนี่เด้อ พู้นน่ะ เกือบเต็มถุงแล้ว เหี้ย กินก็บ่เบิดมื้อนี้พี่น้องหล่นซุมื้อนะครับมื้ออื่นเช้าก็หล่นอีกคันลมื้อแลงคันลมคันลมแรงจั่งซี้หล่นคักนะครับ น้ำเต็มไร่นาเบิดแล้วพี่น้อง เขียวขจี อันนี้ตะกร้าลุงนะครับมันตกกล้าแล้วคือกันตกพร้อมกันเลย น้ำเต็มไร่นาอยู่พี่น้องสะออนฝนตกดี สองสามมื้อว่างหั้น พายุเข้าฝนตกดีนะครับ หล่นอีกบ่นี่ หล่นไหมหล่นไหมโอ้นี่เด้หล่นอีกอยู่ อึ๊บ นี่พี่น้อง หล่นอีกอยู่ นี่เด้หน่วยหนึ่ง ยัดโบกพี่น้องปาดก้นมันแล้วก็ยัดโบก ได้หลายแล้วพี่น้องบัดนี้มาเด้อผู้ใดอยากได้ยะมายัดโบกมื้อนี้นะครับ มะม่วงน้อยยัดโบกยั่วๆจ้า <laughs> มะม่วงน้อยยัดโบกยั่วๆจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพี่น้องนะครับ ขึ้นจากนาแล้วก่อนพี่น้องบัดนี้ได้บักม่วง บักม่วงน้อยแล้ว เอาขึ้นมายัดโบกข้าวร้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งแล้วใหม่ๆ นะครับปาดขวนบักม่วงออกแล้วก็บีบในมันออก เอาข้าวเหนียวยัดใส่แทนในมันแล้วก็ ย่ออันคั้นๆย่องๆจักหน่อยแล้วก็ดูดกินบัดนี้พี่น้องแต่ว่าต้องล้างซะก่อนเพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะครับ มันอยู่ในน้ำกับอั่น น้ำ น้ำน้ำในไร่นาถูกเปลือกมัน เราก็ต้องล้างซะก่อนนะครับเนี่ย ได้แนวมากินแลงแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆยัดลงกับ อันข้าวเหนียวร้อนๆยัดลงกับบายบักม่วงน้อยนะครับ เพราะว่ามันสุกก่อนบักม่วงน้อยมันสิสุกก่อนบักม่วงซุมบักม่วงเอิกลองบักม่วงนำบ้านเรา กะว่าพายุน้ำฝนฝนไหมมามันก็สิหล่นเลยนะครับ บรรยากาศทุ่งนาแลงๆพี่น้องตามเคยนะครับ บ่ได้เห็นเทิงเวทีก็เห็นนำทุ่งนาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าแหล่จักหน่อยเนาะช่วงนี้บ่ได้ทาแป้งบ่ได้ทาครีมบ่คืออยู่เทิงเวทีพี่น้อง หน้าใสหน้าขาวทุกคน ตัวจริง สภาพชีวิตจริงก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่นำไร่นำนานี่ล่ะบัดนี้เรา บนเวทีก็เป็นอีกคนหนึ่งชีวิตจริงก็อยู่บนทุ่งนาแบบนี้นะครับ เนี่ย พี่น้องนะครับ ต้นบักไฟพี่น้องเนี่ย แต่ว่ามันส้มนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบักไฟ นี่ อันนี้ต้นบักไฟพี่น้องนี่ สุกแล้ว แต่ว่าบ่ค่อย มันส้มต้นบักไฟต้นนี้มันส้ม หมากก็สิเป็นห่างแห้งแหน่นะครับโลนถิ้มเบิดแล้วบ่ดกปานใดเทิงๆก็พอมีหมากอยู่พี่น้องเหลืองๆเห็นบ่นี่นะครับเหลืองๆอันนี้ต้นบักตองอยู่ข้างกันนี่เด้บักตองมันทันได้สุกหน่วยน้อยๆพี่น้องหน่วยน้อยๆมันบ่ได้สุกนะครับเพราะว่าอีกพู้นล่ะเกือบเดือนพู้นบ่จากดำนามันสิสุกเพราะว่าพี่น้องเคยกินบ่อั่นตำบักตองใส่กะปูตำบักตองใส่กะปูพี่น้องนี่กำลังสิสุกแก่แล้วแก่แล้วอีกบ่โดนก็ได้กินพี่น้องหน่วยส้มมันเป็นบักตองส้มมันบ่หวานหน่วยน้อยๆนะครับต่ำๆก็มีหมากเด้เนี่ยเด็ดก็ถึงพี่น้องแก่แล้วเดี๋ยวถ้ามันสุกนะครับคันมันคันมันส้มหลายนี่ไปฝานเปลือกดองเนาะพี่น้องนะครับไปฝานเปลือกแล้วเอาไปดองดองบักตองกระท้อนดองนี่อันนี้ต้นบักกอกเอามาดองกินก็ได้นะครับแต่ว่ามื้อนี้เราได้แนวกินแลงแล้ว <laughs> บักม่วงน้อยกับข้าวยัดโบกนะครับยัดโบกยัดโบกบักแงวบ่เป็นหมากเลยพี่น้องปีนี้นะครับโอ๊ยเป็นอยู่น้อยๆมันส้มเห็นยายไลเอาบักแงวบัดเพิ่นลงมันมีแต่หน่วยงามๆพี่น้องอันนี้อันนี้มีหน่วยมันบ่ดกมันเป็นหน่วยน้อยๆหั้นน่ะบ่ดกซ้ำบ่ค่อยเป็นหมากบักแงวบักแงวบ่บักแงวส้มต้นนี้พี่น้องเนี่ยเป็นอยู่แซงเดียวหนึ่ง บักแงวต้นนี้บ่เป็นหมากดีคือยายไลเห็นเลามันสุกเป็นเป็นรอบเป็นรอบของเลาเห็นเลาส่งให้บอสโจอยู่ เอาซั่วกับน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องคือแซ่บเดะบักแงวก็ได้นะ แต่ว่านาโบ้หั้นบ่เป็นหมากซ้ำพี่น้องบ่อดซ้ำบ่ได้กินอ้างพี่น้องซ้ำ <laughs> นะครับปีนี้ เอาพี่น้องล่ำลาเข้าบ้านก่อนเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้แลงๆแบบนี้นะครับ ขอตัวเข้าบ้านก่อนได้บักม่วงน้อยไปยัดโบกแล้ว มาเด้อกินบักม่วงน้อยข้าวแลงนำกันพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ช่อง YouTube โบวัชระลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเอาบักม่วงไปกินนำกันนะครับ กินข้าวแลงแซ่บๆนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วย ขอบคุณแล้วก็เฮ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวลาฝากก๋วยจั๊บอุบลแล้วก็ขนมจีนเรนูด้วยนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ สามสิบห้า บาท สามห่อหนึ่งร้อย บาทส่งทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนแหน่ทักแชทโบวัชระมานะครับก๋วยจั๊บอุบล ขนมจีนเรนูนะครับผู้ใดอยากสั่งบ่ต้องไปหาเสี่ยงโควิดออกไปซื้อยาก สั่งนำโบสามสิบห้า บาท สามห่อร้อยส่งทั่วประเทศไทย ว่าแต่เปิดประตูก็แก๊กมาส่งฮอดหน้าบ้านตั้งน้ำฟดบบๆๆต้มกินเลย พี่น้องบ่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดยากนะครับล่ำลาไปแล้วพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ